รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ใหม่ ไส้กรอกซีพี ซิกเนเจอร์ ลองเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกคนก็คงจะมีน้องเน่าในดวงใจแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นความทรงจำในวัยเด็กของแต่ละคนค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับร้านซ่อมตุ๊กตาค่ะ เรียกว่าฟื้นความทรงจำในวัยเด็กให้กับเราค่ะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของตุ๊กตาของเรานั่นเองค่ะจอยก็เลยพามาที่ร้านซ่อมตุ๊กตาค่ะ เรียกว่าสามารถที่จะฟื้นนะคะ น้องที่อาจจะแบบว่าเน่าหรือว่ายับเยินค่ะ จนกลับกลายมาเป็นเหมือนใหม่เลยแล้วค่ะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของเจ้าตุ๊กตาของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้หลักหมื่นต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้พี่เท็ดดี้รอจอยอยู่ข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวจอยเอาน้องตุ๊กตาเน่าของจอยไปซ่อมพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อ ครับผมครับผม
ค่ะได้ค่ะว่าที่นี่มีรับซ่อมตุ๊กตา
ครับผม
ค่ะ หนูมีน้องเน่าหนูมาด้วยค่ะ
โอ้โฮ
เพื่อว่า
ไม่มันเนาะ ไม่ได้กินข้าวเหรอเนี่ย
ไม่ได้กินข้าว
อา
เหี่ยวใช่ค่ะ
ให้ทำอะไรครับ
ค่ะ อาจจะแบบมีแบบยัดนุ่นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขามี
ได้ครับผมได้
ชีวิตหน่อยค่ะ
ได้ครับวันนี้ทำได้เดี๋ยวจัดการให้
ค่ะ ค่ะ พูดว่าชื่อพี่เท็ดดี้ต้องคิดถึงน้องหมีอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งแบบโหนี่น้องหมีรายล้อมเราอยู่เลยนะคะ
อา
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของพี่เท็ดดี้ตอนนี้ที่กำลังโด่งดังมากในโซเชียลคือเรื่องของการซ่อมตุ๊กตา
ครับผม
ค่ะ เหมือนเป็นการช่วยแบบเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจคนด้วยนะคะ ซ่อมตุ๊กตาพี่เท็ดดี้คือซ่อมอะไรยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ครับก็คือจะเราซ่อมเรื่องผ้าแล้วก็คือที่มันขาดหรืออะไรเนี่ยหรือชำรุดเนี่ยก็จะพอดีเราผลิตตุ๊กตาอยู่แล้วก็เอาผ้าที่เรามีอยู่
ค่ะ ค่ะ
เอามาซ่อมหาเสริมในตรงที่ขาดให้กับเขาให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับผม
แปลว่าเราต้องเห็นของจริงแบบนี้ก่อนไหมคะ
ใช่ต้องเห็นของก่อนครับ
อา
พอเห็นของก่อนแล้วก็ค่อยประเมินราคากันว่าจะทำอะไรบ้างนะครับบางคนทำมาตุ๊กลูกตาแตกอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนลูกตาให้เขาบางคนก็ผ้าขาด
อืม
ตำแหน่งที่ขาดเราก็ถามว่าเฮ้ยมันขาดแล้วเปื่อยไหม ถ้าเปื่อยมากเราก็เปลี่ยนผ้าตำแหน่งนั้นแล้วก็มีผ้ามาเทียบให้ลูกค้าดูฮะแล้วก็โอเคลูกค้าพอใจเราก็จัดการให้
ค่ะ เรียกว่าขึ้นอยู่กับว่าแบบว่าคนที่เอามาเนี่ยอยากได้แบบไหนความต้องการ
ใช่ ใช่ฮะต้องดูสภาพของตัวตุ๊กตาก่อน
ค่ะแปลว่าจริงๆก็คงเจอมาหลากหลายเคสเคสหนูน่าจะง่ายสุดเพราะว่าเป็นแค่
หลายเคสแล้ว อ๋อนี่อันนี้ง่ายครับผม
อันนี้คือง่ายมาก
เราต้องมาพิจารณาว่าจะเริ่มต้นยังไงก่อนแล้วก็โทรคุยกับลูกค้าว่าที่ส่งมาเนี่ยให้ทำอะไรบ้าง
วันหนึ่งเนี่ยสามารถซ่อมได้กี่ตัวคะ
ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของ
ขึ้นอยู่กับอาการน้อง
แค่ผมตุ๊กตาว่าที่มาเนี่ยเป็นสภาพอย่างไร
ค่ะ
บางวันเนี่ยได้แค่ตัวเดียวก็มี
อืม
แล้วถ้าในสภาพดีไอ้นั่นหน่อยก็งานง่ายหน่อยก็ประมาณ 3-4 ตัวต่อวัน ฮะแต่ของมาเนี่ยมันเยอะกว่าเลยกลายเป็นทบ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 กันเนี่ย
อ๋อ ก็โดยปกติก็ขึ้นอยู่กับอาการของน้องแต่ละตัวอาการที่แบบว่าเห็นว่าพี่เท็ดดี้ดูแล้วว่าหนักสุดเลย
ใช่
<laughs> อาการหนักสุดจริง
ประเภท ขาดวิ่นวิ่นมาเนี่ย
ๆเป็นชิ้น
ใช่เนี่ยโอ้ผ้าขาดตรงนู้นขาดนั่นน่ะอาการที่จะหนักคือส่วนใหญ่ตอนเนี้ยมาอาการหนักๆอย่าต้องไปลุ้นกันดู
อะไรเงี้ยเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบรกหน้าตอนท้ายนะคะ
ตอนท้าย บางคนเนี่ยอยากได้ของอยากได้ของเดิมอยู่มี texture ขาดๆเงี้ยเราต้องซ่อมด้านใน
อืม
แต่บางคนโอเคบอกว่าอยากทำให้ดูดีสมบูรณ์ก็เลยเอาส่วนที่เหลือทั้งหมดยัดไว้ข้างใน
ก็คือขึ้นอยู่กับว่า
กับลูกค้าต้องการยังไง
ลูกค้าต้องการแบบไหน
ใช่ใช่
พี่เท็ดดี้ก็พร้อมที่จะแบบอ่ะ
ก็ตามที่ลูกค้าต้องการใช่
ฮิวใจนะช่วยกันนะ
ถ้าเรียกว่าจิตใจเขาอยากต้องการแบบไหนให้เขาได้อยู่อย่างนั้นมีความสุขกับเขา
ค่ะ อืม อืมใช่เพราะว่าของเหล่านี้เรียกว่ามันเป็นมีคุณค่าทางจิตใจแล้วเป็นความทรงจำด้วยแหละ
ใช่ใช่ ความทรงจำของเขาครับ
ค่ะแอบถามเรื่องรายได้เพราะแอบดูบางอันเนี่ยอุ๊ยตัวหนึ่งพี่ก็คิดถูกถูกน่ารักมาก
จริงๆงานเฉพาะงานซ่อมนะรายได้ก็อยู่ที่ประมาณอยู่ที่5 หลักนะต่อเดือน
อุ๊ยเหรอคะ
อ่า
อ๋อทั้งๆที่พี่เท็ดดี้ก็คิดถูกแล้วนะ
ถูก
แปลว่าคนมาซ่อมค่อนข้างเยอะมาก
เยอะเยอะมาก
จากการรับซ่อมตุ๊กตาที่เป็นดวงใจของใครหลายๆคนนะคะที่สร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือนเลยล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับพี่เท็ดดี้กันนะคะขอบอกว่าพี่เท็ดดี้เนี่ยนะคะเป็นช่างปิโตรเลียมเก่าค่ะอ้าวแล้วกลายมาเป็นช่างเย็บตุ๊กตาได้อย่างไรช่วงหน้ามาพูดคุยกันนะคะ
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
แอบย้อนไปเมื่อ30 ปีที่แล้วค่ะเพราะว่าพี่เท็ดดี้บอกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กตาหมีมา30
ได้ครับ
ปีแล้วเริ่มแรกเลยอ่ะพี่เท็ดดี้คิดที่จะทำตุ๊กตาหมีหรือเปล่า
จริงๆผมเป็น เปล่าครับจริงๆผมเป็นช่างผมทำงานอยู่ในกลุ่มเปโตรเคมี
อ๋อเหรอ
อยู่ ครับผมติดตั้งเครื่องจักรเนี่ยอุปกรณ์
อ่า
คือผมลาออกจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยมาแล้วก็เปิดบริษัทกับน้าชายแล้วก็ทำเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องจักรอะไรเงี้ย
อืมเกี่ยวกับเครื่องจักร
ใช่มันมีรองานซึ่งผมจะให้ลูกน้องไปทำไม่ได้ผมต้องดีลเองระหว่างที่รอเนี่ย ผมขับรถเล่นไปแถวโพธารามราชบุรี
ค่ะ
ก็เห็นข้างทางเขามุงอะไรกันเยอะแยะ
ถิ่นตุ๊กตาเลย
ใช่เขาผมก็เลยจอดเข้าไปดูก็ขายตุ๊กตาเขาขายดีขนาดนี้เนี่ยพอดีพ่อแม่ผมมีหน้าร้านอยู่แถวสำเพ็ง ผมบอก ขอเจียดที่หน้าร้านหน่อยได้ไหม คือทำเล่นๆสนุกใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ลองเอาตุ๊กตาจากนู่นมาลองดูผมก็บอกว่า
คือไปซื้อจาก
ใช่ร้านก็มาขายดูแล้วก็ลองขายดูแล้วมันขายดีขึ้นมา
ที่ราชบุรี อืม
ก็มันก็ง่ายดีมันไม่เครียดไม่ซีเรียสด้วยเพราะผมปกติทำงานพวกนั้นมันเครียด
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้แค่ไปรับของแล้วก็มาขายเนาะ
ใช่แล้วก็มันก็ผมก็นั่งดูแบบก็ไม่ได้ยากเพราะ พื้นฐานวิศวกรรมอยู่แล้วนะเคยเรียน metal sheet อะไรเงี้ยการตัด ทางบ้าน เขาตัดเย็บเสื้อผ้าผมก็ครูพักรักจำอะดูแล้วมันไม่ยากดูแล้วมันก็คล้ายๆกันแล้วการคำนวณ
อ๋อ
material อะไรพวกนี้มันก็ง่ายก็เลย เอาความรู้เชิงวิศวะมาใช้ด้วย ก็คิดต้นทุนได้แล้วก็ไปจ้างไอ้โค้ชเย็บผมนี้เอารูปแบบนี้มาผมบอกว่าขายง่ายขายดีขึ้นมา ก็เลยเริ่มแล้ว
ตอนนั้นเป็น Teddy Bear Thailand ยัง
ยังแต่ก็เริ่มทำแบรนด์
แต่ทำเป็นตุ๊กตาหมีอย่างเดียว
เป็นตุ๊กตาใช่ตอนหลังก็เป็นชื่อลูกชายก่อน Peach World Toy
อ่า
Peach World Toy เสร็จแล้วก็เลยทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็เริ่มขายเนี่ยพอทำขายดีปั๊บคนเริ่มรู้จักมีคนจีนเข้ามาติดต่อเพื่อค้าขายกับเรา
ค่ะ อ๋อเหรอ
เป็นคนจีนแล้วก็เป็นคนเกาหลีอย่างเงี้ยเข้ามา
ค่ะ
ก็เลยคุยกันก็เลยจ้างทำลักษณะสไตล์ที่ของเขาทำอย่างชาวเกาหลีเนี่ยเขา นำผ้าเข้ามาจากเกาหลีเทคโนโลยีผ้าเกาหลีเขาดีนะผ้าเขา
เหรอ
มันดี แล้วทำมาแล้วคุณค่าดีแล้วราคาไม่แพงทีนี้เราก็ได้ช่องทางแล้ว ก็เริ่ม
ได้วัตถุดิบเนาะมา
ได้มีวัตถุดิบแล้วก็เลยทำออกมารูปแบบนี้มาได้เสนอขายทางราชบุรีด้วยทีนี้
อ๋อกลับไปที่เดิมแล้ว
ใช่ ก็ขายนี่ด้วยปั๊บพอคนเริ่มรู้จักมากขึ้นก็โอเคมันเหมือนไปเรื่อยแล้วทีนี้งานช่างทิ้งไว้ก่อนละ
ค่ะ อ๋อเหรอ
พอหลังเปลี่ยนเลยผมให้น้าชายจัดการเลยผมไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้ว
เปลี่ยนเลย อืม
เพราะ
ชอบด้านนี้มากกว่า
มันสบาย
มันไม่ต้องแบบมีเครื่องจักรนู่นนี่นั่นมันมีแค่ผ้า
ไม่ มันไม่เครียดอะ ตามจังหวะของโอกาส
ก็เลยมาถึงปัจจุบัน30 ปี
ครับผมปีหน้าครบ30 ปี
แล้วทำไมถึงมาสู่วงการซ่อมตุ๊กตาได้คะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเพราะเราไม่ได้คิดจะเปิดซ่อมตุ๊กตาอยู่แล้วเพราะว่าลูกค้าเก่านี่ขยันขยอช่วยซ่อมหน่อยเพราะเขาตุ๊กตาเขาหาที่ซ่อมไม่ได้
ลูกค้าเก่าที่ซื้อของ
ซุกใช่
Teddy Bear Thailand
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีตุ๊กตาบางตัวที่เขาเก็บไว้ทีแรกเขาไม่กล้าเพราะว่ามันตุ๊กตาของที่อื่นแบรนด์อื่น ใช่ไหมเขาบอก
อ๋อ
มาซ่อมให้เราซ่อมตัวที่1มาตัวที่2
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมา เดี๋ยวก็คงโพสต์แล้วคนเห็นนะครับมาตัวที่3พอมาตัวที่3เนี่ยถ้าจะเห็นใน TikTok ก็เป็นคลิปที่3เลยเป็นกบสีเขียว
ค่ะ
กบเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนที่เป็นไวรัลทำสร้าง TikTok ให้เป็นไวรัล
ก็มีคนที่
ที่เข้ามาคอมเมนต์มาแล้วส่งมาตัวนี้ซ่อมได้ไหมเสร็จแล้วก็คนตอบน้องเมื่อกี้เนี่ย
คอมเมนต์ ค่ะ
เป็นคนตอบว่าตัวอะไรเนี่ยมองไม่ออกเลยเพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องของการพูดในคอนเทนต์ใน
<laughs>
TikTok เนี่ยมันต้องมีคำพูดที่ตัดความรู้สึกคนถึงจะชอบเขาก็บอกว่าทำไมว่าน้องเขาเป็นน้องข้าวมันไก่น้องเขาน่ารักจะตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ก็ดูก็เลยกลายเป็นคนเข้ามาดู พอเข้ามาดูปั๊บก็จะโทรเข้ามาถามวันนั้นคืนนั้นอ่ะโอ้โหเข้ามาเยอะมากเลยเข้ามาเรื่อยๆตอบเท่าไหร่ไม่ยอมลดสักทีเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามาก็เลยบอกมันเกิดอะไรขึ้นผมก็ถามก็เลยมานั่งเช็คดูว่านี่เป็นไวรัลของคนนี้จากคนนี้เราเลยคนเข้ามาดูเยอะก็เลยทำขึ้นมา
อา อื ม ค่ะเชื่อว่าจริงๆแล้วทุกคนก็คงจะมีน้องเน่าของตัวเองแล้วก็ไม่รู้ไม่กล้าจะเอาไปซ่อมที่ไหนจริงๆแล้วในเรื่องของแนวคิดในเรื่องการทำธุรกิจของพี่เท็ดดี้ล่ะคะเกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดแล้วก็แนวคิดทางธุรกิจโดยรวม
ใช่ โดยรวมจริงผมผลิตตุ๊กตา ให้ลูกค้านะมาจิ้นไม่ใช่เยอะมากมายอะไร แต่ว่างานซ่อมเนี่ยเท่าที่คุยกับลูกค้าแล้วเนี่ยเขาต้องการให้ผมให้อยู่ วงการนี้ อยู่นานๆเพราะหาที่ซ่อมไม่ได้มีคนถามว่าแล้วคนประเภทไหนที่มาทำได้ผมบอกได้เลยหนึ่งต้องมีใจรักงานศิลปะและที่สองต้องมีความอดทนต้องใจเย็นที่จะรับฟังปัญหาของคนอื่น
เนาะ
เพราะมันไม่ง่ายคนประเภทนี้หายากในปัจจุบัน
เพราะต้องคุยกับ
คุยกับลูกค้า
แล้วมันเป็นเคส by เคสไม่ใช่เหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ใช่ มันไม่เหมือนกันหมดมันไม่ pattern เดียวมันหลาย pattern
อืม
เลยมันก็ทำให้รู้สึกนี่เราเอาความทุกข์คนอื่นมาใส่ใจมาใส่เราใช่ไหมเนี่ยมาความเครียดเนี่ยมานั่งคิดแก้ปัญหาให้เขา
<chuckles>
แต่ก็ทำแล้วพอเขารู้สึกดีเราก็มีความสุขสบายใจ
ภูมิใจเนาะบางทีเห็นเขาแบบ
นะ ครับผม
จริงๆก็เรื่องของความทรงจำค่ะไม่ว่าจะราคาขนาดไหนหรืออะไรยังไงแบบมันก็มันเหมือน ถ้าเป็นจะก็ยอมนะคือถ้ามันเป็นตั้งแต่อดีตตั้งแต่เด็กเป็นของคุณแม่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
เพราะใช่มันมีความหมายของเขาอ่ะมันเป็นที่เลย
ความทรงจำดีๆค่ะความรู้สึกที่ได้ซ่อมให้กับลูกค้าที่เห็นเขา
นะ
happy พี่เท็ดดี้มีความรู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะที่สร้างความสุขให้กับคนในบนโลกใบนี้
อืม
ก็ดีใจที่ได้ทำเพราะเรา
ถึงจะเป็นส่วนเล็กๆแต่ก็แบบ
ใช่
เราได้สร้างความสุขให้กับเขาเนาะ
ลูกน้องผมทุกคนก็โอเคเขา happy นั่งทำต้องอดทนอ่ะ
ค่ะ ใช่หนูเห็นแล้วว่าต้องแบบ มานั่ง
ใช่
เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาคุณผู้ชมอยากจะบอกไม่ได้มีผู้หญิงเลยอะแต่ผู้ชายแบบมานั่งเย็บอะคือจอยจินตนาการไม่ถูกอะจอยคิดว่าแบบอ๋อต้องมีแบบพอเข้ามาน่าจะมีผู้หญิงมานั่งเย็บ อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมานั่ง
ไม่ใช่
แต่ละคน
มีอารมณ์เป็น artist นะ
อาร์ตหมดนะสักศึกหน้าอะไรอย่างเงี้ยมานั่งเย็บอะน่ารักมากๆเลย
อารมณ์มุ้งมิ้งนะ
อารมณ์มุ้งมิ้งมากค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะตามจอยไปเลยค่ะกับการซ่อมน้องสิงโตของจอยรวมถึงการได้เปิดกล่อง
กล่องครับผม
ค่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ได้รู้ว่าอะไรบ้าง <laughs> อะไรเกิดขึ้นบ้างเหมือนขุดหาสมบัติอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ขุดหาสมบัติดู
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ
ฮะ ครับ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
ใหม่ ไส้กรอก CP Signature ลองเลย
มาแล้วค่ะกับเบรกนี้นะคะซึ่งเบรกนี้เราจะพาน้องมากินข้าวซ่อมตุ๊กตากันแล้วก็จะมาดูนี่กล่องพัสดุของวันนี้ข้างหลังอีกนะจริงๆมีอีกนะแต่เอาเท่านี้ก่อนนะคะมาดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างก่อนเปิดเลยนี่คือคงแบบ
ต้องดูฮะทำใจนิดนึง
ต้องทำใจด้วย <laughs> ใช่ไหม
ว่าจะเจออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ครับผมมาดูพร้อมกันเลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เท็ดดี้เปิดก่อนเลย
เปิดนะฮะถุงแรก
อ๋อแต่อย่างนี้คือ
อันนี้โอ้โห
น้องอ๋อ
ตาหายเลยนะ
ตอนแรกดูข้างหลังนึกว่าแบบว่ายังโอเค
คราวนี้เดี๋ยวผมต้องให้ช่างดอทเขาดูก่อนว่าเขา มีอะไรบ้างที่ต้องการเช็คที่
อันนี้เป็นคุณหมอซ่อม
หมอดอท
หมอดอน
ฮะ
<laughs> หมอก็จะบอกว่าอันนี้อาการแบบนี้แบบไหน
เขาส่งมา เขามีส่งมาบอก
อย่างนี้ถือว่าอาการหนักไหมคะพี่
ไม่ถึงกับหนักมากอันนี้เองซ่อมง่ายหน่อย
แบบนี้ใช้เวลากี่วัน
วันกว่าๆเอง
วันกว่าๆเพราะว่าเขาจะต้องหาลูกตาใหม่
ครับผม ทำ ลูกตาสองข้างก็เปลี่ยนเหมือนกันแล้วก็ผ้าตัวนี้รู้สึกถ้าดูแล้วเนี่ยตามแบบก็คือผ้ามันขาด
ให้น้อง
แล้วก็เย็บขึ้นไปได้แล้วก็เดี๋ยวเจาะรูสองรูใส่ตุ๊กตาจบอันนี้ยังต้องดูก่อนว่าเขาจะสปาหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนใยใหม่ ก็คืออาบน้ำน้องด้วยสปาน้องด้วย
อาบน้ำนะสปาขนก็จะฟู
อุ้ย
โอ้ห่อมาอย่างดีเลย
โอ้โหห่ออย่างดีมากเลยอ่ะ
โอ้โหน่ากลัว
<laughs>
ต่อไป
ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะพี่เท็ดดี้ที่เราจะแบบว่าได้มาเปิดดูนะโอ้โห
อ๋อ ยัง โอ้โหตัวนี้
วันนี้อาจจะลำบากหน่อยโอ้โถลูก โอ
โอ้
้ ไม่มีขนแล้วพี่เท็ดดี้
อันนี้อาการหนัก
อย่างนี้ถือว่าอาการหนัก
อยากยืดอายุน้อง อยากให้น้องอาบน้ำแล้วทำสปาด้วยใส่ใยให้น้อง อันนี้อาการหนักเพราะว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนขนตรงนี้อย่าต้องคุยต้องปรับราคากันอีกที
ถ้าสมมติอย่างเงี้ยเป็นระดับแบบความยากง่าย1 ถึง 10คนนี้ถือว่า
อยู่ที่ 8
อยู่ที่8
ใช่เพราะว่าชิ้นส่วนเยอะ
เราต้องเปลี่ยนขนเขาใหม่
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ต้องเปลี่ยนผ้าเขาใหม่เหรอคะ
ใช่ต้องเปลี่ยนผ้าใหม่อันนี้เพราะถ้าไม่เปลี่ยนไม่ทำอะไรได้ไม่ได้แล้วก็หน้าตาเขาจะเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตรงเนี้ยเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยผ้านั่นเอง
พี่เท็ดดี้ก็จะต้องมีการประเมินก่อน
ใช่
แล้วก็ดูว่าผ้าที่เรามีกับที่เขาน้องอยากได้คืออะไรแบบไหนต้องคุยกันอีก
เดี๋ยวคุยเรื่องผ้ากับเขาอีกทีแล้วก็ทำอะไรบ้าง แล้วต้องบอกเขารายละเอียดบางทีบางคนเขาบอกโอ้โหไม่อยากจะเสียเงินเยอะก็อาจจะ เสริม
ใช้ปะเอาใช่ไหม
ใช้ปะเอาก็มีแต่อาการค่อนข้าง นะ
8 ค่ะแต่น้องน่ารักมากเลยน้องน่ารักมากๆ
8 เก็บนี่คู่ จดหมายเขา
คุณหมอบอกโอเคนะกว่าจะจบแต่ละเคสเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลา
ใช่ไหม
การซ่อมตั้งแต่ราคาที่เราเคยทำมาถูกที่สุดจนถึงแพงที่สุดเหรอคะ
ถูกที่สุดตอนนี้รู้สึก150 บาทเบื้องต้น
เริ่มต้น150 บาทเท่านั้นเองแพงที่สุดเหรอคะที่เคยทำมาที่เยียวยาจิตใจ
แค่ติดอะไรฮะ ตอนนี้ อ๋อมีมิกกี้เมาส์ 3,000 ตัว 3,000 กว่า
ก็ 3,000 กว่าก็ไม่แพงเลยนะ
ตัว 3
ถ้าเทียบกับ สิ่งที่คือแต่ละคนได้รับมันมีคุณค่าทางจิตใจมันเป็นความทรงจำ
ฮะ ใช่ฮะ
หนูว่าคิดว่าไม่แพงเลยอ่ะ
มันหาสิ่งมาทดแทนไม่ได้เพราะว่าเราต้องยืดอายุของที่ระลึกที่ความสะอาด
ความทรงจำเนาะของ
ที่ความทรงจำเขาให้ยาวที่สุด
ถือว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะเนี่ยเหมือนกับน้องคนนี้นะคะที่จะเอามาในวันนี้นะคะก็เป็นของลูกชายจอยซึ่งลูกชายจอยก็6 ขวบแล้วก็อยู่กับน้องมาก็ 5-6 ปีแล้วอะมันก็อาจจะ
ก็ยังถ้าเสริมอีกนิดนึงทำความสะอาดที่ผมบอกอ่ะก็เขาอาจจะอยู่จนเป็นหนุ่มอ่ะตอนหลังเขาจะเอามาแอบซ่อมเอง
ค่ะ ใช่ใช่ความชอบส่วนตัวของจอยก็คือชอบแบบไม่อยากให้เขาแบบว่าป่องเกินชอบเหี่ยวเหี่ยว
ตกลงให้อ้วนนิดนึง
ให้อ้วนนิดนึง
ขาให้ตึงนิดนึง
โอเคให้เขาได้กินข้าว
ให้ มันดูดีให้มันดูดีทุกอ่ะ
อ่ะได้ค่ะ
นะโอเคเดี๋ยวจะ
หน่อยนึง
สปาขนให้ด้วยโอเค ลองดูทำดู
ให้นิ่มๆได้ค่ะอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ลง
อ๋อ มาแล้วเหมือนตัวใหม่เลยร่างเดิม แต่ว่าดูดีขึ้นนี่ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับผม
ก็จะมีการซ่อมแล้วก็ดูแลก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าอยากได้อะไรก็พี่เท็ดดี้ก็จะคุยแล้วก็จะมีการประเมิน
ใช่ครับ ใช่
ว่าควรจะทำอะไรบ้างยังไง
จริงๆลูกค้าก็จะบอกมาก่อนเบื้องต้นแล้วก็
ค่ะ
หมอดอสเขาจะโทรคุย
ค่ะ
กับลูกค้าแล้วคุยบางทีแชทคุยกัน
ค่ะ
ว่าต้องการแบบไหนพอทำได้ถึงระดับหนึ่งเขาก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าดูโอเคไหมโอเคไหมตลอด
ประทับใจ ที่มีหลายเคสครับแต่ว่าเป็นลูกค้าที่มาที่ร้าน มารับเองแบบเนี้ยครับเราจะเห็นแบบ reaction เขา
สีหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
พอได้ไปแล้วมันก็รู้สึกแบบ
ใช่
เขาก็จะแบบเหมือนของใหม่เหมือนแบบ มันกลับของจอนนี่ก็คือรู้สึกสมบูรณ์ขึ้นดีขึ้นเงี้ยมันก็จะทำให้ภูมิใจ เวลาเห็นลูกค้าเขายิ้มก็จะรู้สึกดีอย่างนี้ค่ะช่องทางการติดต่อล่ะคะพี่เท็ดดี้คะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจยังรับอยู่ไหมคะ
รับครับผมแต่ก็ช่วงนี้จะช้าสักนิดนึงเพราะว่างานเราเยอะติดต่อมาทางช่องทาง LINE แอด Teddy Thai หรือใน inbox ใน Facebook Teddy Bear Thailand ครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ทุกวันนะ
ค่ะส่งเคสมาให้ดูก่อนใน inbox ก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ส่งเคสส่งรูปมารายละเอียดทั้งหมดนะฮะเป็นคลิปสั้นก็ได้ถ่ายรอบทั้งหมดเลยให้เราดูรายละเอียดก่อนแล้วก็ไซส์ขนาดก็เดี๋ยวเราก็จะประเมินราคาเบื้องต้นให้พอมาถึงของจริงแล้วเราจะบอกอีกทีว่าจะปรับขึ้นหรือปรับลงแต่ส่วนใหญ่เราประเมินราคาต่ำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยปรับขึ้นให้ลูกค้าได้สบายใจก่อน
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เท็ดดี้แล้วก็หมอดอทมากๆเลยนะคะที่เรียกว่ามา
ครับ
บอกถึงอาชีพซึ่งอาชีพแต่ละอาชีพมันก็มีคุณค่าหมดแต่ว่าอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่
ครับ
มีคุณค่าทางจิตใจตั้งแต่ผู้ให้และผู้ได้รับด้วยมันคือมันความรู้สึกมัน หาค่าประเมินค่าไม่ได้
มันประเมินไม่ได้ฮะพวกนี้ครับผม
ประเมินไม่ได้ สิ่งนี้แหละค่ะที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นอาชีพที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมีคุณค่าจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครมีน้อง น้องอยากจะยังไงก็ติดต่อได้ตามช่องทางที่พี่เท็ดดี้บอกนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราทั้ง3คนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันค่ะติดตามได้นะคะกับรายการร้อยอาชีพทางช่องไทยรัฐทีวีกด32ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ที่ช่วยเพิ่มโอกาสใหม่ๆ ในการประกอบอาชีพ และสามารถนำความรู้ทักษะการประกอบอาชีพมาใช้ประโยชน์ เป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเองและครอบครัวให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับ วันนี้จะเป็นที่ไหนไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายไกรสอนบุญล่า เป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างแม็กครับ
ก่อนที่เราจะมาเปิดร้านตรงนี้ ช่างแม็กทำอะไรมาก่อนครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงเรียนหนังสือครับ ก็รับซ่อมรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน พอดีเรียนจบก็ได้มาเปิดร้านเลยครับ เป็นความฝันตั้งแต่ เรียนเลยครับ เพราะไม่อยากไปจากบ้าน ไม่อยากไกลบ้านครับ
เจอปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับ ตอนที่เปิดใหม่ๆ
เขาก็ยังไม่เชื่อครับว่าเด็กทำได้ อาจารย์ที่วิไลแนะนำครับ วิไลแนะนำให้ไปเข้าร่วมโครงการ ก็ได้ทำเพิ่ม จากเมื่อก่อนหายางเปลี่ยนยางก็ได้ทำเครื่องรับทำ
ครับ
เยอะเลยครับรายได้ก็พอประมาณพอเลี้ยงตัวเองได้แบ่งเบาภาระครอบครัวได้ครับ
อนาคตอยากต่อยอดตรงไหนอีกบ้าง
อยากต่อยอด ขยายร้านมีพวกเครื่องกลึงเครื่องขวานครับจะได้ไว อยากขอบคุณธนาคารออมสินที่มีโครงการดีๆมาช่วยต่อยอดอาชีพให้กับผมครับขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ สามารถติดต่อได้ที่ GSB Contact Center 1115 สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่น่าสนใจ จะเป็นโครงการอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน วันนี้ผมและช่างแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP